เอ้ย สวัสดีจ้ะสวัสดี ชื่อเสียงหนูนี้ยังไม่เด่นไกล มารวมใจกันอนุรักษ์ เพราะเราตระหนักในมรดกไทย ชื่อหนูคือพิรัญญา ส่วนสกุลนะวงศาโรจน์ไง ชื่อเล่นก็คือวาโย แต่จะเรียกโกโก้จะเรียกโยก็ได้ จบการศึกษาจากราชภัฏ จบการศึกษาจากราชภัฏเอกฉันทนาถคือครูภาษาไทยเอชา เอชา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 น้อยแม่ สวัสดีค่ะ ดิฉันขอแนะนำตัวอย่างเป็นทางการอีกครั้งนะคะ ดิฉันนางสาวพิรัญญาวงศาโรจน์ชื่อเล่นชื่อวาโย หรือจะเรียกโกโก้ว่าโยก็ได้นะคะ ดิฉันเกิดวันพฤหัสบดีที่ 20 ตุลาคม 2537 เกิดที่จังหวัดสมุทรสาครนะคะ เนื่องจากคุณพ่อเนี่ยเป็นคนที่นั่น แต่เราก็ย้ายกลับมาสร้างครอบครัวที่จังหวัดราชบุรีค่ะ ปัจจุบันสมาชิกในครอบครัวนะคะมีอยู่2คนด้วยกัน ก็คือดิฉันและคุณแม่ ซึ่งดิฉันเนี่ยก็เป็นลูกเพียงคนเดียวของท่านค่ะ ประวัติการศึกษา ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1-6 ดิฉันจบการศึกษาจากโรงเรียนบ้านหนองยายบัว ซึ่งต่อมานะคะในระดับมัธยมศึกษาปีที่ 1-6 เนี่ยดิฉันก็จบการศึกษาจากโรงเรียนโพธาวัฒนาเสนีจังหวัดราชบุรีด้วยแผนการเรียนวิทยาศาสตร์คณิตศาสตร์ค่ะ ซึ่งในระหว่างที่กำลังศึกษาอยู่ในระดับมัธยมศึกษานะคะ ดิฉันเนี่ยได้มีโอกาสเข้าร่วมกิจกรรมต่างๆที่หลากหลาย ทั้งภายในและภายนอกสถานศึกษา จากภายในสถานศึกษานะคะ ก็อย่างเช่น รางวัลชมเชย การโต้วาที ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1-3 จากการแข่งขันศิลปหัตถกรรมนักเรียนในระดับเขตค่ะ และดิฉันนะคะก็ได้รับการแต่งตั้งเป็นหัวหน้าฝ่ายประชาสัมพันธ์ของทางโรงเรียน ได้รับรางวัลเป็นนักเรียนในกิจกรรมดีเด่น และสุดท้ายนะคะยังได้ก่อตั้งวงดนตรีขึ้นมา และเข้าร่วมการแข่งขันทั้งภายในโรงเรียนและภายนอกสถานศึกษาค่ะ ในส่วนของกิจกรรมภายนอกสถานศึกษานะคะ ดิฉันเนี่ยจะยกตัวอย่างบางกิจกรรมที่ดิฉันได้เข้าร่วม อย่างเช่น Health Camp 7 นะคะ เป็นค่ายยุวชนสาธารณสุข จากมหาวิทยาลัยมหิดลค่ะ และค่าย Pharmacy Health Camp จากคณะเภสัชศาสตร์ มหาวิทยาลัยมหาสารคาม ในระดับอุดมศึกษา ดิฉันได้เข้ารับการศึกษาในสาขาวิชาภาษาไทย มหาวิทยาลัยราชภัฏนครปฐม และได้มีโอกาสเป็นตัวแทนเข้ารับการแข่งขันการอ่านร้อยแก้ว ในกิจกรรมการแข่งขันทักษะวิชาการ พจนกสัมพันธ์ และดิฉันได้เป็นส่วนหนึ่งของชมรมเพลงพื้นบ้านไทย และได้ขึ้นแสดงในพิธีเปิดกิจกรรมการแข่งขันนักศึกษาต้นแบบของทางมหาวิทยาลัย และอีกหนึ่งกิจกรรมที่ดิฉันเกิดความภาคภูมิใจ คือดิฉันได้เป็นส่วนหนึ่งของวิทยากร ค่ายภาษาไทยใช้ไลกว่าเก่า ณ โรงเรียนสวีวิทยา จังหวัดชุมพร เป็นเวลา 3 ปีด้วยกัน เมื่อชีวิตการเป็นนักศึกษาฝึกสอนกำลังจะจบลง ดิฉันซึ่งเป็นนักศึกษาในโครงการผลิตครูเพื่อพัฒนาท้องถิ่น จึงต้องเข้ารับการคัดเลือกเพื่อบรรจุแต่งตั้งเป็นข้าราชการครู แต่อุปสรรคของดิฉันก็คือการทดสอบภาษาอังกฤษ เพราะดิฉันต้องใช้ทั้งกำลังทรัพย์ กำลังกาย และกำลังใจทั้งหมดที่มีในการสอบครั้งนี้ ดิฉันต้องอกหักรวมถึง 11 ครั้งด้วยกันกว่าจะสำเร็จ และในปี 2563 ดิฉันเข้ารับการศึกษาต่อระดับปริญญามหาบัณฑิต คณะศึกษาศาสตร์ สาขาการบริหารการศึกษา มหาวิทยาลัยศิลปากร คติเตือนใจของดิฉันคือ จงอย่ากลัวที่จะเดิน และเมื่อเลือกที่จะเดินก็จะไม่เดินด้วยความกลัว